แค่ทำวิธีนี้กระจกใสเหมือนใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระจกรถยนต์กระจกบ้านกระจกห้องแต่งตัวทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย และน้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะใส่แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เราก็พักน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดาสัก 2-3 นาทีนะคะเนี่ยมาดูกระจกกันก่อนเลยคราบกระจกเนี่ยปกติถ้าใช้แฟบใช้สบู่ล้างก็จะออกแป๊บๆแต่ยังจะทิ้งคราบขาวๆแบบนี้ไว้มนลองมาหลายวิธีแล้วลองมาลองวิธีนี้กันขั้นตอนแรกก็ใช้น้ำเนี่ยฉีดไปบนกระจก และใช้ฟองน้ำนะคะ เช็ดซับไม่จำเป็นจะต้องขัดหรือทุกคนแค่เช็ดไปเช็ดมาเช็ดมาเช็ดไปกับน้ำส้มและเบกกิ้งโซดาให้ทั่วบานกระจกที่เราคิดว่ามันสกปรกอยากจะให้สะอาด ไม่ว่าจะในรถยนต์ ขี้นกนะยิ่งโดยเฉพาะขี้นกพิราบทุกคนทิ้งคราบไว้ดีเอาสูตรเนี้ยไปทำหลังจากที่ทาจนทั่วก็ใช้ลูกยางที่เราใช้เช็ดกระจก ปัดออกง่ายๆแบบนี้เลยนะ ถ้ายังไม่สะอาดก็ทำอีกรอบและทำเหมือนเดิม